สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับก็มีรถกระบะสี่ประตูยอดฮิตอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่ภูมิใจนำเสนอนะครับ เห็นหน้ากระจังใหญ่ๆ อย่างนี้ไม่มีอะไรอื่นนอกจาก Ford Ranger นะครับ นี่เขียนตรงเลย Ford Ranger นะ ตัวนี้ เป็นโฉมที่เรียกว่า Minor Change แล้วนะครับ โฉมเนี้ยเปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง แล้วนะ แล้วก็ปลาย สองพันสิบห้า สองพันสิบหก เนี่ยเขามี Minor Change Facelift นะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ ซึ่งรถคันนี้เนี่ยเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็เรียกว่าเป็นตัวที่ Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าโหดขึ้นเยอะจากตัวที่เปิดตัวในปี สองพันสิบสอง นะ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นที่ขายดีที่สุดของ Ford ในตระกูล Ranger นะครับ ก็คือ Ranger Double Cab สองจุดสอง XLT เครื่อง สองพันสอง XLT ตัวนี้ขายดีมากนะครับ ก็เป็นรุ่นมาตรฐานที่ออปชันจัดมาค่อนข้างครบแล้วนะครับ หน้าตาอย่างที่เรารู้เลยนี่ Built Ford Tough ก็คือสไตล์อเมริกันจ๋าเลยนะครับ ก็จะเป็นหน้ากระจังใหญ่แบบนี้นะครับ แล้วตัวนี้เป็นหน้ากระจังที่เขาแต่งมาเพิ่มนะ เจ้าของเก่าแต่งมาเพิ่มเป็นโลโก้ Ford ตัวใหญ่อย่างเงี้ย Ranger เขียนตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มี แอล อี ดี อันนี้เสริมเข้ามาให้นะครับ เพิ่มความโดดเด่นของกระจังหน้านะ ส่วนไฟหน้าตัวนี้จะเป็นไฟหน้าโฉมใหม่นะ ที่ Minor Change มาแล้วเป็นไฟแบบ Projector Headlight เรียบร้อยนะครับ มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับส่องสว่างแน่นอนนะ ด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ครบ อย่างที่บอกนะครับว่ารถรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีเพราะว่าออปชันเขาจัดมาค่อนข้างเต็มนะ หน้าตาแบบนี้แมนๆแบบนี้สไตล์ Ford เลยนะครับฝากระโปรงหน้าใหญ่โตเบ้อเริ่มเลยนะ อันนี้สูงใหญ่โตเบ้อเริ่มเลย แล้วไล่มาถึงด้านข้างเราจะเห็นเลยนะครับว่าใช้ล้อแม็กเนี่ยสิบเจ็ด นิ้วนะ ยางที่ใช้ก็จะเป็นของ Bridgestone นะครับ Dueler นะ ตัวนี้ก็โอเค สภาพยางอยู่ในโอเค สภาพที่ใช้ได้อยู่นะครับ โอเคเลยนะ โลโก้ด้านข้างตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เอกลักษณ์ของ Ford นะครับ สองจุดสอง คือเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะ แล้วก็เกียร์ออโต้หก สปีด ตัวนี้ออโต้หก สปีดนะครับ ด้านข้างใหญ่โตนะ เรียกว่าแบบโอ้โหสูงใหญ่เลย ข้างบนมี rack หลังคาให้ด้วย อันนี้ดีมากเลยนะครับ ใช้งานได้จริงเวลาขนข้าวขนของเนี่ย อันนี้ใช้ rack หลังคาด้านบนได้เลยบันไดข้างมีมาให้เรียบร้อยนะครับ ด้านท้ายเรามาดูกันนะ ไฟท้ายก็ออกแนวบึกบึนนะครับ สไตล์ Ford เลยนะครับ เป็นไฟแบบหลอดนะครับ ทรงสวยงามแหละ เหลี่ยมสัน tough สไตล์ Ford เขานะฮะมีโลโก้ Ranger ใหญ่เบิ่มอยู่นี่ โลโก้ Ford อยู่นี่นะครับ อันนี้ค่อนข้างครบถ้วนนะครับ แล้วก็เนื่องจากเป็นรถใหญ่นะครับ ตัวนี้สำคัญมากเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะ ที่กันชนท้ายกันชนท้ายสวยกิ๊บอยู่เลยนะ มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วย สี่ ตำแหน่งนะ เวลาถอยก็สบายไม่ต้องกังวลนะครับ ฝาท้ายอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันนะ อันนี้ ด้านในมี liner ให้เรียบร้อยสวยงามอย่างนี้เลยนะครับเป็น liner ของ Ford มาด้วยเลยนะเอาไปใช้งานได้เลยแหละไม่ต้องมานั่งเสียเงินเพิ่มใส่ liner นะครับ liner สภาพดีมากด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันข้างในเป็นยังไงกันบ้างนะครับกุญแจก็จะเป็นแบบรีโมทธรรมดานะครับเปิดล็อกปิดล็อกแล้วก็เป็นแบบกุญแจแบบพับได้นะครับอันนี้เดี๋ยวเราเปิดดูนะครับสไตล์ Ford ต้อง tough tough อย่างนี้นะครับเบาะเนี่ยเขาจะเป็นเบาะผ้านะอันนี้ดีนะสภาพดีมากนะวัสดุที่เขาใช้เนี่ยค่อนข้างเป็นแบบเน้นแบบแมนๆลุยๆหน่อยนะครับเป็นผ้าก็จริงนะแต่สบายอันนี้ผมว่าระบายอากาศได้ดีด้วยนะครับเข้ามาดูด้านในเลยนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับรถคันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะเลขไมล์นะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนกับอีก เก้าพัน กิโลก็เรียกว่าไม่ถึงแสนหนึ่งนะรถเนี่ยรถประมาณสัก สาม ปี สาม ปีปี สองพันสิบเก้า เนี่ยก็พอฟัดประเหวี่ยง สามหมื่น โลประมาณ สามหมื่น นิดหน่อยต่อปีนะผมว่าใช้งานได้เพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ยรถพวกนี้ก็ต้องใช้วิ่งอยู่แล้วนะฮะประมาณ สามหมื่น โลต่อปีใช้งานทั้งในเมืองนอกเมืองพอดีพอดีนะอันนี้ตัวรถเนี่ยอุปกรณ์ภายในเนี่ยเขาจัดมาค่อนข้างเต็มอย่างที่ผมบอกนะครับหน้าจออันนี้เราดูหน้าจอก่อนหน้าจอเนี่ยเขาจะเป็นจอแบบวิทยุธรรมดานะเหมือนวิทยุสองดินธรรมดาก็ควบคุมด้วย control อยู่ตรงนี้นะครับมีโหมดของวิทยุนะครับเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะครับโทรศัพท์เชื่อมกับแบบพวกบลูทูธได้นะอันนี้ก็ถือว่าใช้งานทั่วไปด้านล่างลงมานะครับจากช่องวิทยุเนี่ยก็จะมีช่องใส่ ซี ดี อยู่หนึ่งตำแหน่งนะครับอันนี้ก็เรียกว่าเล่น ซี ดี ได้นอกเหนือจากวิทยุนะครับแล้วก็พวกระบบ media ต่างๆก็ยังมีช่องใส่ ซี ดี ให้แบบดั้งเดิมให้อยู่นะครับจัดมาค่อนข้างสมบูรณ์อยู่แล้วนะแล้วก็ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าตัวนี้ไม่ได้มีจออะไรให้นะแต่เขาจะมีเซ็นเซอร์ในการช่วยถอยหลังให้นะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยนะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมอันนี้ก็จะเป็นปุ่มกดรับปิดรับโทรศัพท์ก็จะอยู่ตรงนี้ control อยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะฮะวิทยุกับโทรศัพท์นะครับส่วนด้านล่างลงมาเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม control ของแอร์แอร์ตัวนี้จะเป็นแอร์แบบ manual นะเปิดปิดด้วยปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับแล้วก็ควบคุมพัดลมแอร์ด้านนี้นะครับควบคุมความเย็นอยู่ด้านนี้นะครับอันนี้ก็เรียกว่าโอเคตามมาตรฐานทั่วไปที่ควรจะต้องมีนะแต่เขาจัด layout มาผมว่าค่อนข้างสวยนะครับด้านล่างลงมาเนี่ยก็จะเป็นนี่ที่ผมชอบคือมี power outlet ให้หนึ่งตำแหน่งนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้เนี่ยก็เป็นตัวเสียบ ยู เอส บี ให้อันนี้ก็เรียบร้อยตามมาตรฐานมีให้หมดค่อนข้างครบถ้วนนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ด้านล่างนะอันนี้ก็สามารถเสียบได้เช่นกัน คืออะไรที่ควรจะต้องมีจัดมาให้เต็มเกียร์อัตโนมัติตัวนี้เนี่ยผมว่าเป็นเกียร์อัตโนมัติที่ดีนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed ของ Ford นะใช้งานได้ดีเลยนะครับแล้วก็สามารถ shift เป็นแบบ Tiptronic บวกลบด้านข้างได้ด้วยอันนี้ก็ตามมาตรฐานของรถที่กระบะรุ่นใหม่ต้องมีหมดทุกยี่ห้ออยู่แล้วนะครับถัดลงมานี่ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำอันนี้ผมชอบเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าที่วางแก้วน้ำเขาค่อนข้างลึกเลยเปรียบเทียบกับหลายแบรนด์เนี่ยอันนี้ใส่แก้วน้ำสูงๆเนี่ยวางได้สบายไม่มีกระฉอกแน่นอนนะครับอันนี้ดีเบรกมือเป็นแบบ manual เบรกมีมาให้เรียบร้อยนะครับ ด้าน ที่พักแขนก็จะเป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่ให้ด้วยอันนี้ถือว่าจัดมาก็ค่อนข้างเต็มนะอุปกรณ์ที่ให้มาค่อนข้างครบนะครับส่วนพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยแบบกึ่งกึ่งสี่ก้านแต่จริงๆก็คือสามก้านเนี่ยแหละเป็นอย่างนี้นะครับกึ่งกึ่งสี่ก้านพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ให้เรียบร้อยนะครับด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นปุ่มที่ควบคุมใช้ควบคุมเครื่องเสียงแล้วก็โทรศัพท์นะครับส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะใช้ควบคุมนะครับเนี่ยฟังก์ชันต่างๆนะครับของจอสักประมาณสักสามนิ้วครึ่งสี่นิ้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคมีข้อมูลต่างๆให้ค่อนข้างครบถ้วนนะครับด้านล่างลงมานี่ก็จะเป็น Cruise Control จุดเด่นของรุ่นนี้นะพวงมาลัยรุ่นนี้เนี่ยนะครับต้องบอกให้พวงมาลัยเนี่ยเบาจริงนะเนี่ยผมใช้นิ้วเดียวก็ได้ เนี่ยอย่างกับขับรถอีโคคาร์เลยอะไรอย่างนั้นน่ะคือปกติเนี่ยเราจะรู้นะว่ารถอย่างพวกเออตระกูลปิกอัพเนี่ยเขาจะใช้พวงมาลัยแบบเขาเรียก ball and joint ball and joint นี่ก็คือแบบพวงมาลัย power ก็จริง แต่ว่าไม่ใช่ไฟฟ้า อันนี้เป็นพวงมาลัย power แบบไฟฟ้า เหมือนพวกรถเล็กนะเนี่ยคล่องมากเนี่ยผมใช้นิ้วเดียวก็ได้เนี่ยผมดูไม่ต้องออกแรงเลย อันนี้เป็นจุดขายของ Ford คือเวลาขับเข้าในเมืองจอดรถหรืออะไรก็แล้วแต่โอ้โหคล่องตัวเลยนะครับเหมือนรถเล็กเลย ถึงแม้ body เขาจะยาวนะ อันนี้ถือว่าดีมากครับคือเรียกว่าอะไรที่กระบะรุ่นใหม่ควรมีเขามีให้หมดนะครับไฟด้านหน้าก็จะปรับอยู่ตรงนี้นะครับเหมือนสไตล์รถยุโรปต่างจากพวกรถญี่ปุ่นที่ส่วนมากจะอยู่ที่ตรงคอพวงมาลัยตรงนี้นะครับก็เรียกว่าจัดมาให้เต็มแหละง่ายๆนะครับส่วนแผงประตูด้านข้างเนี่ยก็จะมีปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกให้ด้วยเป็นแบบไฟฟ้า อันนี้ผมว่าดีนะดูดูสวยงามนะครับแล้วก็ที่จับประตูเนี่ยเขาเป็นพลาสติกก็จริงแต่ดูแบบ metallic อันนี้ผมว่าดูสวยงามนะครับโดยรวมเนี่ยถือว่าโอเค ฟังก์ชันต่างๆให้มาค่อนข้างครบตามกระบะสมัยใหม่นะครับแล้วต่อไปเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารด้านหลังกันนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ นี่ผมว่าพื้นที่ใหญ่โตนะ ตามสไตล์กระบะอเมริกันนะ ครั้งที่เราเพิ่งรีวิวกระบะ เอ็น พี สามร้อย Navara นะ วิวดีก็จริงนะ แต่ว่าผมจะบอกให้เลยนะ ห้องโดยสารตัวนี้ใหญ่กว่าเยอะ เดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งให้ดู เนี่ยสบายเลย ยิ่งเปรียบเทียบกับ เอ็น พี สามร้อย นะ ซึ่งผมบอกว่ากระบะด้านหลังเนี่ยเขาจะค่อนข้างเล็กหน่อย แต่อันเนี้ยโอ้โหดูดิตำแหน่ง legroom headroom อย่างกับ เอส ยู วี ใหญ่ๆเลยอะ่ะ คือเรียกว่านั่งสบายกว่ารถญี่ปุ่นทุกยี่ห้อที่ผมนั่งแล้วกัน เอางี้แล้วกัน ด้านหลังเนี่ยพื้นที่จุใจเลย นั่งสบายสุดๆเลย แล้วก็ตำแหน่งขาก็ไม่ชันด้วยนะ สอดขาเข้าไปได้ด้วยเวลาแบบอยากจะวางพักเท้า ใหญ่อะใหญ่เหมือน เอส ยู วี จริงๆ อันนี้สบายจริงๆ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มีที่พักแขนให้ด้วย อันนี้เอาใจคนนั่งหลังจริงนะครับ มีที่วางแก้วน้ำให้อีกสองตำแหน่งนะ อันนี้ถือว่าดีมากนะครับ ก็ค่อนข้างครบถ้วนนะ แล้วก็ตรงคอนโซลเนี่ย ตรงนี้ก็จะมี power outlet ให้อีกหนึ่งตำแหน่งนะ อันนี้ก็ไว้สำหรับชาร์จแบตสำหรับคนนั่งหลังที่ต้องการจะชาร์จโทรศัพท์ก็ใช้งานได้ อันนี้ดีนะครับ อันนี้ผมชอบ สไตล์ของกระบะสี่ประตูนะ ผมชอบ present ก็คือ อันนี้ก็สามารถดึงขึ้นมาได้ ยกขึ้นมาได้ทั้งชุด อันนี้ที่ดีคือเขามีซ่อนที่เก็บของไว้ให้ด้วย ไม่ใช่ว่าให้ซ่อนเงินเมียนะ อันนี้บอกก่อน อันนี้ใช้ซ่อนพวกเกี่ยวกับพวกรองท้องรองเท้าหรืออะไรก็สามารถวางได้นะ ใหญ่โตพอสมควร อันนี้ผมว่าดีนะครับ เนี่ยครับใช้งานง่ายนะครับ สุดท้ายเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันนะครับ ห้องเครื่องเขานะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเนี่ยเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ที่ทนทานพอสมควรเลยนะ คือสามารถพอฟัดพอเหวี่ยงกับเครื่องยนต์ของรถญี่ปุ่นหลาย ๆ แบรนด์ได้เลยนะครับ เป็นเครื่อง สองจุดสอง ลิตรนะครับเทอร์โบ ที ดี ซี ไอ นะครับ ตัวนี้เนี่ยบอกให้เลยว่าได้แรงม้ารีดออกมาได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ม้าเลยนะ ใช้งานได้เลย หนึ่งร้อยหกสิบ ม้า แรงบิด สามร้อยแปดสิบ นิวตันสำหรับรถไซส์เนี่ยเหลือ ๆ ที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเนื่องจากเป็น Common Rail แล้วเครื่องยนต์ Common Rail และมีเทอร์โบช่วยด้วย อันนี้ดี เรื่องความทนทานก็หายห่วงนะ เรื่อง Ford เนี่ยผมว่าเครื่องตัวนี้ใช้ได้เลย เขาใช้ตั้งแต่รุ่นปี สองพันสิบสอง จนถึงปัจจุบันเนี่ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ก็ยังใช้เครื่องยนต์นี้อยู่สำหรับกระบะรุ่นพื้นฐานของเขานะครับ อันนี้ถือว่าทนทานเจ๋ง แล้วก็มีชื่อเสียงมากนะครับ ส่วนฝาหน้าของ Ford เนี่ยจุดขายเขาอีกจุดหนึ่งก็คือเนี่ยมีโช้คอัพนะ อันนี้ดูหรูหราต่างจากพวกแบรนด์ญี่ปุ่นทุกยี่ห้อเลย ที่จะเป็นคันชักวางไว้นะครับ อันนี้ ดีมากนะครับผมให้ดูโครงสร้างนิดหนึ่งแล้วกันนะคันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า แท้นะแล้วดูโครงสร้างรถเขานะ เนี่ยสวยจริงนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีถอดนะแล้วก็สภาพซีลเซลเนี่ยสวยเลยนะครับเนี่ยสวยนะ เนี่ยดีมากเลยนะครับรถสวยนะ แล้วก็ ตัวคาน กลมดิกนะครับยังเหมือนเดิมอยู่ทุกอย่างรถสวยจริงนะครับคันนี้รีบเข้ามาดูเพราะรถคันนี้รถเป็นรถเจ้าของเดียวด้วยนะรีบเข้ามาดูวิ่งแสนโลผมว่าสำหรับกระบะนะอันนี้แสนแบบแสนพอดีตัวรถเนี่ยนะผมว่าวิ่งไปถึง สองสาม แสนเนี่ยยังสบายๆเลยนะสำหรับตระกูลรถกระบะ common rail เนี่ยนะครับเดี๋ยวสุดท้ายเราไปดูเรื่องราคากันราคารถคันนี้นะครับต้องบอกเลย Ford Ranger ตัวเนี้ยราคาออกห้าง แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะโอ้โหเกือบ เก้าแสน นะครับคันนี้แต่วันนี้เนี่ยรถผ่านมาประมาณสามปีเรามาดูว่าราคาเหลืออยู่เท่าไหร่ นี่ครับ ที่ผมบอกคุ้มมากเพราะราคาเหลือเพียงแค่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นเองนะโอ้โห save ไปแล้วเนี่ยเกือบ สามแสน สองแสนหก สองแสนเจ็ด อ่ะ save ไปแล้วเรียกว่ามาแบบนี้สภาพแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าหลายท่านกังวลเรื่อง warranty นะรถวิ่งเป็นแสนฉันห่วงจังเลย warranty หมดแล้วจะรับประกันยังไงนะจะวุ่นวายจุกจิกไหมไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าที่ Exclusive Motor นะจะมาซื้อรถกับเราทุกคันเนี่ยเรามี warranty ให้หนึ่งปี สองหมื่น โลทันทีเลยนะครับแล้วก็เราเอาเข้าศูนย์บริการก่อนส่งมอบให้ท่านด้วยท่านจะได้สบายใจไม่ต้องกังวลนะครับลูกค้าหลายท่านที่มาออกรถกับ Exclusive Motor ก็สบายใจเรื่องนี้แหละครับรถสวยๆนะครับยังมีให้เลือกอีกเยอะแยะเลยนะครับที่ The Exclusive Motor รถคันนี้เนี่ยบอกให้เลยว่าเครดิตดีฟรีดาวน์เข้ามาเลยนะครับเพราะปี สองพันสิบเก้า นี่จัดได้เยอะนะฟรีดาวน์เข้ามาเลยนะครับแล้วก็ผ่อนเดือนหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณหมื่นนิดเดียวเองนะครับอันเนี้ยไปเป็นเจ้าของขับโกโก้ไปเลยนะครับก็รีบเข้ามาเลือกสรรนะครับเพราะว่ารถที่นี่เนี่ยมาไวไปไวนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ